ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เสียงระเบิดที่รุนแรงดังก้องออกมาจากภายในหุบเขา พลังอันน่าสะพรึงกลัวถูกปล่อยออกมาพร้อมกัน หลังจากนั้นเสียงระเบิดหลายสิบครั้งก็ดังขึ้นออกมาจากภายใน ตูม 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 การปะทะที่รุนแรงดังออกมาอย่างต่อเนื่องดังออกมาจากส่วนลึกของหุบเขา ทำให้ชั้นฟ้าและแผ่นดินสั่นสะเทือน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น รวมถึงเจียงวู่เฉิงและคนอื่นๆที่ยืนอยู่ด้วยความประหลาดใจนอกหุบเขา พวกเขาอดไม่ได้ที่จะกลั้นหายใจขณะที่ได้ยินเสียงระเบิด ผ่านไปไม่นานทั่วทั้งหุบเขาก็เต็มไปด้วยความเงียบสงบ ชายวัยกลางคนที่มีออร่าทรงพลังปรากฏตัวอีกครั้งในหมู่พวกเขา หลังจากจ้องไปที่หัวและกล่าวว่าปรมาจารย์ทั้งสิบสี่คนในนิกายเทียนหวนที่อยู่ในขั้นอาณาแก่นทองคำนั้นตายหมดแล้ว เจ้าคงรู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป ใช่ หัวพยักหน้าด้วยความเคารพ เจ้าหนูทั้งหลายพยายามทำให้ดีที่สุดชายวัยกลางคนกล่าวขณะที่ยิ้ม และเดินกลับไปในทิศทางของเมืองฉิงตง ทุกคนต่างจับจ้องไปที่ร่างของชายวัยกลางคน หลังจากที่เขาจากไปแล้วพวกเขาก็ค่อยๆจะควบคุมความคิดของตัวเองได้ทันใดนั้นท่านฮั่วก็ประกาศออกมา สำหรับตอนนี้ข้าจะบอกเกี่ยวกับภารกิจฟังให้ดี ผู้เข้ารับภารกิจทั้งหมดในพื้นที่ต่างพยายามจะฟังให้ละเอียด ศูนย์กลางของนิกายเทียนหวนซึ่งเป็นนิกายอันดับสองในจังหวัดเทียนหนาน ตั้งอยู่ในหุบเขาเบื้องหน้าของพวกเจ้า มีปรมาจารย์สิบสี่คนที่อยู่ในขั้นอาณาแก่นทองคำและลูกศิษย์มากมายที่อยู่ในขั้นอาณาทะเลลมปราณ แต่อย่างไรก็ก็ตามปรมาจารย์เหล่านั้นต่างถูกสังหารไปแล้วโดยทูตมังกรทองฮั่วกล่าว ทุกคนต่างตกใจ ผู้เชี่ยวชาญสิบสี่คนในขั้นอาณาแก่นทองคำ ในระยะเวลาอันสั้น พวกเขาถูกฆ่าตาย มหัศจรรย์ ผู้เชี่ยวชาญทุกคนในอาณาแก่นทองคำถูกฆ่าตายในระยะเวลาอันสั้น ทรงพลังอย่างมากนั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงทุกคนตื่นเต้นมากและรู้สึกได้ว่าเลือดภายในร่างกายของเขาเริ่มเดือดพล่านแม้กระทั่งเจียงวู่เฉิงก็ตาม ถึงแม้ปรมาจารย์จะพ่ายแพ้แต่ก็ยังมีศิษย์หลายคนในอาณาทะเลลมปราณและวิถีลมปราณ อย่างหลังสามารถเพิกเฉยได้แต่พวกเจ้าต้องหาแหวนที่มีสัญลักษณ์ของนิกายเทียนหวนมาก่อน เหล่าศิษย์ในอาณาทะเลลมปราณจะสวมใส่พวกมัน กล่าวตามตรงพวกเจ้าแต่ละคนต้องสวมแหวนคนละวงเข้าใจหรือไม่ท่านฮั่วถามขณะกวาดตามอง ผู้เข้ารับการทดสอบทุกคนในพื้นที่ต่างเข้าใจ เฉพาะผู้ที่ได้รับแหวนหนึ่งวงเท่านั้นที่จะสำเร็จภารกิจใช่ไหม ภารกิจนี้ดูไม่ยากนัก บางคนในพื้นที่บ่นขึ้นมาอย่างกระทันหัน แหวนนั้นมีเพียงสิบวงเท่านั้น หยินมินพูดและขมวดคิ้วเล็กน้อย ภารกิจนี้อันตรายกว่าภารกิจครั้งก่อนอีกหลิงเทียนห่าวอดไม่ได้ที่จะกล่าว อันตรายอย่างยิ่ง เจียงวู่เฉิงนั้นมีสีหน้าที่น่ากลัวบนหน้าของเขา ขณะที่เขาพูด ภารกิจนี้เริ่มต้นด้วยการมีผู้รับภารกิจในขั้นอาณาทะเลลมปราณจำนวนมาก ทุกคนต้องต่อสู้ด้วยพลังทั้งหมดของพวกเขา แต่ที่สำคัญกว่านั้นมีเพียงแหวนแค่สิบวงสำหรับคนถึงสามสิบคน อีกสองในสามของผู้เข้ารับภารกิจต้องล้มเหลว และผู้ที่ไม่ได้รับแหวนเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จจะต้องต่อสู้กับผู้รับภารกิจคนอื่น นอกจากนี้ยังอาจกล่าวได้ว่าพวกเขาควรให้ความสนใจกับทั้งสองฝ่าย ทั้งลูกศิษย์ของนิกายเทียนหวนและคนข้างๆพวกเขาที่รับภารกิจมาด้วยกัน พวกกล่าวว่าเมื่อพวกเจ้ารับรู้ถึงภารกิจแล้วก็ถึงเวลาเริ่มกันเสียที ไปกันเถอะ ค่ะ ผู้เข้ารับการทดสอบทั้งหลายต่างรีบทะยานไปที่หุบเขา เจียงวู่เฉิงและพรรคพวกของเขาก็รีบออกไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน หลังจากกระโดดไปอย่างรวดเร็วทั้งสามคนก็มาปรากฏตัวอยู่หน้าประตูใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา นิกายเทียนหวนต่างตกอยู่ในความตื่นตระหนก พวกเจ้าทั้งสองคนอยู่ใกล้ๆข้าเอาไว้ ถ้าพวกเจ้าอยู่ไกลเกินไปอาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าอาจจะถูกฆ่า หยินมิน กล่าวโดยที่จ้องมองไปที่เจียงวู่เฉิงและหลิงเทียนหาว ได้ เจียงวู่เฉิงกล่าวพร้อมพยักหน้า เข้าใจแล้ว หลิงเทียนหาวตอบและพยักหน้าด้วยสีหน้าที่หวาดกลัว เฮ้หยินมินมันเป็นเรื่องยากมากที่จะเห็นเจ้าทำหน้าจริงจัง ทันใดนั้นก็มีเสียงลอยเข้ามา จากนั้นตงฟางยู่ก็ปรากฏตัวพร้อมกับคนที่ติดตามเขาห้าคนที่เดินตามหลังมา หยินมินมองเขาอย่างดูถูกและไม่พูดอะไร ตงฟางยู่ไม่ได้เสียการควบคุมอารมณ์ของเขา เขาจ้องไปที่เจียงวู่เฉิงและหลิงเทียนหาว เขาหัวเราะและพูดว่า หยินมินดูสหายทั้งสองคนของเจ้าสิ คนหนึ่งกำลังเข้าร่วมภารกิจองครักษ์มังกรทองหนึ่งกรงเล็บเป็นครั้งที่สาม และอีกคนก็แพ้ข้าในเพียงสามกระบวนท่า ทว่าเจ้ายังกล้าที่จะร่วมมือกับสองคนนี้ นี่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้าเลย ไสหัวไปให้พ้น หยินมินพูดใส่เขาโดยตรง การแสดงออกของตงฟางยู่นั้นค่อนข้างร้ายแรง แต่เขาก็ควบคุมสติกลับมาได้อย่างรวดเร็ว เขาไม่สนใจหยินเขาหันไปหาเจียงวู่เฉิงและหัวเราะเยาะพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เฮ้ หนุ่มน้อยระวังตัวของเจ้าไว้ให้ดีๆในภารกิจที่อันตรายเช่นนี้ขยะไร้ค่าอย่างเจ้าสามารถจะตายได้ในนิกาย ยาเทียนหวน จากนั้นตงฟางยู่และผู้ติดตามของเขาก็รีบวิ่งเข้าไปในนิกายเทียนหวน อะไร เจียงวู่เฉิงคิดขณะที่เขามองตงฟางยู่เดินออกไปด้วยท่าทางแปลกๆเป็นเพราะที่วังสาของวังมังกรทอง นั้นข้าไม่ต้องการจะเป็นที่สนใจด้วยเหตุนี้ข้าจึงแกล้งแพ้เขา แต่ข้าไม่ได้คาดหวังให้เขาดูถูกในตัวข้ามากนัก เจียงวู่เฉิงแตะจมูกและส่ายหัวด้วยรอยยิ้มจากนั้นเขาจึงรีบวิ่งเข้าไปในสำนักเทียนหวนพร้อมกับหยินมินและหลิงเทียนหาวทันทีที่พวกเขาก้าวเข้าสู่นิกายเทียนหวนนักรบในนิกายก็รู้สึกถึงการมาของพวกเขา บัดซบคนจากวังมังกรทองจะมาทำลายนิกายเทียนหวนของข้าฝันไปเถอะ ข้าเติบโตมาภายในนิกายเทียนหวนตลอดชีวิตของข้าอยู่ที่นี่ถ้าเจ้าต้องการที่จะทำลายนิกายของข้าเจ้าต้อง ข้ามศพของข้าไปก่อนฆ่าพวกเขา ฆ่าพวกเขาฆ่าผู้บุกรุกให้หมด สู้เพื่อนิกายสามารถได้ยินเสียงคำรามดังมากมายภายในนิกายเทียนหวนพวกเขาเป็นนักรบที่ซื่อสัตย์ แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญในขั้นอาณาแก่นทองคำจะตายไปแล้วแต่นักรบที่อยู่ในขั้นอาณาทะเลลมปราณเลือกที่จะอยู่ กับนิกายและต่อสู้เพื่อมันแทนที่จะหนีออกไป ดังนั้นลูกศิษย์จำนวนมากของนิกายจึงรีบบุกเข้าไปหาผู้บุกรุกอย่างบ้าคลั่ง การต่อสู้ที่รุนแรงกำลังจะปะทุขึ้น บรรดาผู้เข้ารับภารกิจกลุ่มใหญ่ที่รับภารกิจมาได้แยกตัวทันทีหลังจากที่เข้าสู่นิกายเทียนหวนบางคนร่วม มือกันบางคนลงมือเพียงลำพัง บรรดาศิษย์ของนิกายเทียนหวนก็ต่อต้านเช่นกัน เจียงวู่เฉิงและสหายของเขาเพิ่งมาถึงเขตของนิกายเทียนหวนพวกเขาเห็นเงานับสิบร่างพุ่งเข้ามาหาพวกเขา ทั้งหมดนั้นอยู่ในขั้นอาณาทะเลลมปราณเจ้าสองคนตามข้ามาใกล้ๆหยินมินเอ่ยอย่างเย็นชาพลางจับหอกสีแดงยาวของนางและรีบพุ่งออกไปข้างหน้าทันที เจียงวู่เฉิงพยักหน้าให้หลิงเทียนหาวและติดตามหยินมินไปด้วยสีหน้าที่เย็นชาเล็กน้อย ผู้บุกรุกเมื่อเห็นภาพของทั้งสามคนมันเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดเจตนาในการฆ่าของนิกายเทียนหวนทันที ฆ่าพวกมันเงาทั้งสิบพุ่งเข้าหาพวกเขา วืดเงาหอกที่พร่ามัวพุ่งเข้าหาพวกเขาลักษณะของมันเหมือนงูที่แลบลิ้นของมันออกมาเพื่อล่าเหยื่อ ผ่านไปครู่หนึ่งแสงของหอกดูเหมือนจะสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นเกล็ดหิมะตกลงมา มันทำให้หอกมีความรู้สึกเจ็บปวด ฉึบ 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 หอกแทงทะลุห้าคอในเพียงแค่การแทงครั้งเดียวศพทั้งห้าทรุดตัวลงบนพื้น วิชานี้เจียงวู่เฉิงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจเมื่อเขาเห็น เหล่าศิษย์ของนิกายเทียนหวนนั้นอยู่ในขั้นวิถีลมปราณและอาณาทะเลลมปราณ ดังนั้นมันจึงไม่ยากสำหรับหยินมินที่อยู่ในจุดสูงสุดอาณาทะเลลมปราณเพื่อฆ่าพวกเขาแต่มันยากมากที่จะฆ่า ห้าคนด้วยการโจมตีครั้งเดียว สิ่งหยินมินแสดงให้เห็นก่อนหน้านี้ทำให้เขาตาสว่างขึ้น ค่ะความตายของเพื่อนไม่ได้ทำให้พวกที่เหลืออยู่ช้าลง พวกเขารีบไปข้างหน้าและทำการโจมตีเจียงวู่เฉิงและสหาย ของเขาต่อ เจียงวู่เฉิงเหวี่ยงดาบสะบั้นชีพในมือของเขาไปที่ศัตรูสองคน ด้วยการฟันทั้งสองครั้งทำให้เขาจบชีวิตของคน ทั้งสองได้อย่างง่ายดาย หลิงเทียนเห่าถือกริชสีดำของเขาอย่างเงียบๆเขาแทงไปที่ศัตรูที่จ้องมองเขา ความเร็วในการฆ่าคนทั้งสองคนของเขานั้นรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ หยินมินฆ่าทั้งหมดที่เหลืออยู่ในทันที มันใช้เวลาสักครู่เพื่อให้ลูกศิษย์ของนิกายเทียนหวนสิบคนนั้นต้องพบกับความตาย พวกเขาอ่อนแอเกินไป เจียงวู่เฉิงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเมื่อเขามองไปที่ศพที่อยู่บนพื้น นิกายเทียนหวนได้รับการขนานนามว่าเป็นนิกายอันดับสองของแคว้นเทียนหนาน แต่มันก็ทรงพลังกว่าตำหนักขุนพลดาบอย่างมาก แต่หลังจากการตายของผู้เชี่ยวชาญอาณาแก่นทองคำ พวกเขาก็อ่อนแอลงอย่างมาก ลูกศิษย์ที่เหลืออยู่ทั้งหมดอยู่ในขั้นอาณาทะเลลมปราณ โดยส่วนใหญ่นั้นอยู่ในขั้นแรกเริ่มและระดับลึกซึ้ง มีแค่ไม่กี่คนที่อยู่ในขั้นสูงสุด น่าเสียดายที่สำหรับผู้ที่มาทำภารกิจนี้ส่วนใหญ่อยู่ในขั้นสูงสุดกันหมด และพวกเขายังมีวิชาส่วนตัวของพวกเขาเองอีกด้วย ท้ายที่สุดทุกคนที่ยอมรับภารกิจนี้ แม้จะรู้ว่าอันตรายอย่างมากแต่เขาก็ยังมา ตัวอย่างเช่นหลิงเทียนห่าวเขาเป็นคนที่อ่อนที่สุดในผู้รับภารกิจทั้งหมด แต่ถ้าเปรียบเทียบกับศิษย์ของนิกายเทียนหวนที่อยู่ในจุดสูงสุดของอาณาทะเลลมปราณ มีเพียงไม่กี่คนที่จะเอาชนะเขาได้ ในบรรดาคนที่ฆ่าข้าไม่มีแหวนแล้วพวกเจ้าล่ะ หยินมินถามขึ้นมาและมองไปที่พวกเขา ไม่มีเลย เจียงวู่เฉิงส่ายหัวของเขา ข้าก็ไม่มีเหมือนกัน หลิงเทียนห่าวยักไหล่ เรื่องนี้ไม่ได้สร้างความประหลาดใจให้แก่พวกเขา ท้ายที่สุดแหวนนั้นมีเพียงแค่สิบวงเท่านั้น พวกเขารู้ว่ามันมีค่าและหายากเพียงใด คนที่สวมใส่มันอย่างน้อยต้องอยู่ในจุดสูงสุดอาณาทะเลลมปราณ และคนที่พวกเขาฆ่าก็ไม่มีใครอยู่ระดับนั้น ไปกันเถอะ หยินมินพูดพวกเขาทั้งสามเดินไปที่ส่วนลึกของสำนัก พวกเขาไม่มองไปที่ซากศพบนพื้นดิน แม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกสงสารศิษย์นิกายเทียนหวน แต่พวกเขาก็ไม่แสดงความเมตตาแต่อย่างใดในการต่อสู้ ท้ายที่สุดพวกเขานั้นอยู่คนละฝั่งกัน หากพวกเขาแสดงความเมตตาศพที่นอนอยู่บนพื้นอาจจะเป็นพวกเขา ภายในห้องลับใต้ดินของนิกายเทียนหวน มีคนสวมเสื้อคลุมที่ยืนอยู่ในห้องถึงแปดคน ทั้งหมดสวมหน้ากากทองแดงซึ่งเปิดให้เห็นแค่ดวงตาของพวกเขาเท่านั้น คนที่สวมเสื้อคลุมสีดำและสวมหน้ากากสีเงินนั่งอยู่บนเก้าอี้หิน ฟืด ประตูห้องลับเปิดออกและมีชายชราคนหนึ่งวิ่งเข้ามา เขาตะโกนด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล ได้โปรดเถิดนายท่าน ข้าขอร้องช่วยปกป้องนิกายของพวกเราที คนที่สวมหน้าสีเงินมองเงยหน้าขึ้นมามองเผยให้เห็นดวงตาที่เย็นชาของเขา เขาพูดอย่างเฉยเมยเกิดอะไรขึ้นด้านนอก พวกเขาอยู่ที่นี่คนจากวังมังกรทองมาที่นี่มีนักรบมากมายที่อยู่ในขั้นจุดสูงสุดอาณาทะเลลมปราณ ไม่เพียงเท่านั้นประมุขและผู้อาวุโสของเราหลายคนก็ได้ตายไปแล้ว เราไม่มีผู้เชี่ยวชาญแม้แต่คนเดียวในขั้นอาณาแก่นทองคำที่ยังมีชีวิตอยู่ เราไม่สามารถที่จะสู้กับพวกมันได้ดังนั้นได้โปรดช่วยพวกเราด้วย ชายชรายังพูดไม่จบประโยคก่อนที่เขาจะล้มลงไปบนพื้นมีรอยเลือดที่คอของเขา ข้างๆเขาปรากฏชายที่สวมหน้ากากทองแดงยืนถือดาบอยู่ข้างๆนายท่านพวกเราควรจะทำอย่างไรต่อไปคนรับใช้ถามขึ้นมา เมื่อสามปีที่แล้วมีข่าวลั่วไหลออกมาว่านิกายเทียนหวนคิดไม่ซื่อจะต่อต้านทูตมังกรทอง มันสมควรที่จะเป็นความลับแต่ก็ยังถูกพบโดยวังมังกรทองหน่วยข่าวกรองของพวกเขาเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ อย่างแท้จริงชายผู้สวมหน้ากากสีเงินยังคงเย็นชานับตั้งแต่มีการค้นพบนิกายเทียนหวนจึงต้องถูกกำจัดไป สำหรับพวกเราแล้วมันจะดีที่สุดถ้าเราหลีกเลี่ยงการถูกเปิดเผยตนเองได้ คนที่ถูกส่งมาที่นี่ตอนนี้อยู่ในขั้นจุดสูงสุดอาณาทะเลลมปราณเท่านั้นหากข้าคาดเดาได้ถูกต้อง พวกเขาต้องเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจองครักษ์มังกรทองหนึ่งกรงเล็บ เด็กใหม่เหล่านั้นอาจไม่สามารถค้นพบสถานที่แห่งนี้ได้ แต่ถึงพวกเขาจะสามารถค้นพบได้ถึงเวลานั้นทูตมังกรทองก็ได้จากไปแล้ว หากไม่มีทูตมังกรทองเป็นไปไม่ได้เลยว่าพวกเด็กใหม่เหล่านั้นจะมาขวางทางพวกเราได้ พวกเขาทุกคนต่างหวาดกลัวทูตมังกรทองผู้ยิ่งใหญ่ และจะเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะไม่รู้สึกเบื่อหน่ายเมื่อทำได้เพียงมองดูเด็กพวกนี้จากข้างหลังเขาคงกลับ ไปตั้งแต่ที่เขาฆ่าผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในขั้นอาณาแก่นทองคำเรียบร้อยแล้ว แต่น่าเสียดายสำหรับการล่มสลายของนิกายเทียนหวนมันหมายความว่าเราได้สูญเสียตัวหมากไปแล้ว ชายหน้ากากเงินส่ายหัวและถอนหายใจ เสื้อคลุมสีดำและใบหน้าที่สวมหน้ากากมันเป็นสัญลักษณ์ของหอคอยขนนกโลหิต สมาคมนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุดในราชวงศ์เทียงซ่ง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ